สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันในโครงการรู้ให้มากขึ้นนะคะ เป็นการตอบคำถามจากพระคัมภีร์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะคำถามจากพระคัมภีร์ยังอยู่ที่การอัศจรรย์ของพระเยซูนะคะค่ะ ในคำถามในสัปดาห์นี้นะคะ จะพูดถึงการอัศจรรย์ของพระเยซูเรื่องการทรงรักษาทาสของนายร้อยนะคะ ในพระธรรมลูกาบทที่เจ็ดข้อที่หนึ่งถึงสิบค่ะค่ะ การรักษาการทรงรักษาทาสของนายร้อยนะคะ ในพระธรรมลูกาบทที่เจ็ดข้อที่หนึ่งถึงสิบค่ะสำหรับเรื่องราวในพระธรรมตอนนี้นะคะ หลังจากที่พระเยซูคริสต์นะคะได้สอนอาผู้ที่ติดตามแล้วนะคะ พระเยซูคริสต์ก็ได้เดินทางไปที่ เมืองคาเปอร์นาอูมนะคะ ในขณะที่ เดินทางไปแล้วก็พักอยู่ที่นั่นนะคะ ก็ มีนายร้อยนะคะที่อยู่ในเมืองนั้นนะคะ มีทาสนะคะที่กำลังป่วยหนักในพระคัมภีร์บอกว่าใกล้จะตายเลยนะคะ นายร้อยเนี่ยก็เลยให้ผู้ใหญ่ของชาวยิว โอ้จากพระธรรมตอนนี้เราจะเห็นว่าแสดงว่าความสัมพันธ์ระหว่างนายร้อยท่านนี้กับชาวยิวไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะขอให้ผู้ใหญ่ของชนชาติยิวเนี่ยไปขอร้องพระเยซูให้พระเยซูมาที่จะช่วยรักษามาที่จะช่วยรักษาทาสคนนี้นะคะ เมื่อเอ่อเราก็ได้เห็นมากขึ้นในพระธรรมตอนนี้ถ้าเราได้อ่านเข้าไปนะคะว่า ผู้ใหญ่ของเอ่อผู้ใหญ่ของชาวยิวนะคะ ก็ได้ไปขอร้องให้พระเยซูเนี่ยรักษาบอกว่านายร้อยคนนี้นะคะ เป็นคนดีเป็นคนช่วยเหลือ เป็นคนช่วยเหลือคนยิวในคาเปอร์นาอูมนะคะ ดังนั้นเมื่อพระเยซูเห็นว่าโอ้นายร้อยท่านนี้นะคะมีความมีความดีแล้วก็ความช่วยเหลือนะคะ ให้กับคนคาคนยิวในคาเปอร์นาอูม พระเยซูก็ได้ตัดสินใจในการช่วยนะคะ ในคำถามข้อนี้นะคะ เราจะไม่บอกนะคะว่าพระเยซูช่วยยังไงและรักษายังไง เพราะมันเป็นคำถามในข้อนี้นะคะ ค่ะในคำถามนะคะ พระเยซูทรงรักษาทาสของนายร้อยณที่ใดโดยวิธีการใด ถ้าพี่น้องอ่านพี่น้องจะได้พบอย่างแน่นอนนะคะ พระเยซูทรงรักษา ทาสของนายร้อยณที่ใดและโดยวิธีการใด ข้อกอนะคะ พระเยซูทรงรักษาที่ธรรมศาลา โดยการวางมืออธิษฐานนะคะ ข้อขอนะคะ ที่บ้านนายร้อย โดยการรับสั่ง ข้อคอนะคะ ใกล้บ้านนายร้อย โดยการรับสั่ง ข้องอนะคะ ใกล้บ้านนายร้อย โดยการวางมืออธิษฐาน พี่น้องคะ อยากให้เราได้อ่านพระคัมภีร์ทบทวนด้วยกันนะคะ แล้วเราก็จะเจอคำตอบแล้วเราจะได้รับการหนุนใจจากพระธรรมตอนนี้ ขอทวนคำถามอีกครั้งนะคะ พระเยซูทรงรักษาทาสของนายร้อย ณที่ใดและโดยวิธีการใด ข้อกธรรมศาลา โดยการวางมืออธิษฐาน ข้อขอนะคะ ที่บ้านนายร้อย โดยการรับสั่ง ข้อคอใกล้บ้านนายร้อย โดยการรับสั่ง ข้องอใกล้บ้านนายร้อย โดยการวางมืออธิษฐาน ถ้าพี่น้องอ่านแล้วพบเจอคำตอบนะคะ ส่งมาตอบนะคะ แล้วเราจะ ส่งของขวัญไปให้ส่งรางวัลไปให้ผู้ที่ตอบถูกนะคะ ที่อยู่ทางบ้านค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ